สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเพิ่มค่า status ในสมุดกันสักเล็กน้อยนะครับจะเป็นค่า MATK แล้วก็ max เลือดนะครับพร้อมกับรับแฟชั่นหมวกตัวนี้สวยๆไปเลยนะครับผมนะแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจาก map Toy Factory ชั้นหนึ่งก่อนนะครับวิธีการมาก็ง่ายมากๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนที่ยังมาไม่เป็นนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดมาที่บอส เอ็ม วี พี แล้วกดที่บอส Stormy Knight เนี่ยมันจะมาถึง map Toy Factory ชั้นหนึ่งให้เลยนะครับผมอ่าซึ่งใน map นี้นะครับมันจะมีตัวกล่อง Miss Case ตัวนี้ครับที่มันจะมีชื่อแปลกๆอย่างเงี้ยครับอ่าให้เราเนี่ยทำการตีพวกนี้นะครับมันจะมีการ drop ไอเทมพิเศษนั่นเองนะครับอ่าซึ่งไอเทมพิเศษเนี่ยก็จะมีทั้งหมด แปด ชิ้นด้วยกันนะครับใน map แรกนี่เห็นไหมฮะเนี่ยมันจะมีพวก Miss Case ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับอ่าแต่ว่าอันนี้ผมเก็บครบแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องเก็บพวกนี้ครับอย่างละสิบชิ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในนี้ให้ดูนะครับอ่าซึ่งเพื่อนๆสามารถมาเช็คในกระเป๋าภารกิจได้นะผมว่ามีของเหล่านี้ครบสิบชิ้นหรือยังนั่นเองนะครับซึ่งตำแหน่งของเจ้าตัว Miss Case นะครับก็สามารถดูตามภาพที่ผมจะขึ้นตรงนี้ให้ดูได้เลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการตีทั้งหมด แปด ตัวและเก็บอย่างละ สิบ ชิ้นครบหมดแล้วนะครับให้มาที่ตรงกลางของแมปนะครับแล้วก็เยื้องซ้ายบนครับจะมี เอ็น พี ซี เนี่ยยืนเรียงกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับให้เราไล่คุยตั้งแต่คนที่ใส่เขากวางได้เลยนะครับแล้วก็ส่งของให้เขานะครับผมอ่านี่ส่งของให้เขาไปเลยปุ๊บส่งปลาสิบชิ้นนะครับผมอ่าส่ง Frozen Heart ตัวนี้สิบชิ้นนะครับอ่าไล่ส่งไปเลยครับ ส่งใบ cover สิบชิ้นนะครับ ส่งไปครับส่งไปอ่าส่งลูกตาสิบชิ้นนะครับ แล้วก็นี่ครับคนผู้หญิงนะฮะอ่าคุยกับผู้หญิงต่อ ส่งอีกสี่อย่างนะครับผมเนี่ยไล่ส่งไปเลย อ่ะนี่ฮะส่งไปเลยครับปึ๊บพอเราส่งครบทั้งแปดชิ้นนะครับมันจะมี quest เด้งขึ้นมานะเดี๋ยวรอดูนะครับ ปึ๊บนี่ส่งครบ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะฮะพอส่งครบทั้งแปดชิ้นแล้วนะครับจะมี quest ที่ชื่อว่า Campus Gift นะครับขึ้นมาที่คุณลุงคนนี้เลยนะครับให้เรากดที่ Campus Gift ตัวนี้ครับผมอ่าแล้วก็คุยไปเลยครับผมคุยเสร็จแล้วนี่ครับเราจะได้เป็นตัวไม้ผีมานะครับซึ่งเมื่อเราส่งชั้นหนึ่งเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเช็คในสมุดครับในสมุดนะครับแถบที่เป็นรูปกระเป๋าตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นกล่องตัวนี้ครับ อ่าซึ่งกล่องตัวนี้นะครับก็คือตัว quest ของ Campus Gift นั่นเองนะมันจะขึ้นมาเป็นสีแบบนี้นะครับหรือวิธีเช็คอีกทางหนึ่งก็กดมาที่รูปดาวนะครับแล้วกดมาที่ quest นะครับแล้วมาที่ Toy Factory นะครับก็จะเห็นว่าตัว Campus Gift เนี่ยได้ถูกติ๊กถูกไว้แล้วนั่นเองครับหลังจากทำ quest ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเดินขึ้นมาที่ชั้นสองได้เลยครับพอขึ้นมาที่ Toy Factory ชั้นสองนะครับก็ให้ทำคล้ายๆกับชั้นหนึ่งนี่แหละนะครับในแบบนี้นะครับก็จะมีตัว Zipper Bear นะครับที่มันเป็นตัวติดเชื้อแบบนี้เห็นไหมฮะนี่มองไกลๆเห็นไหมอ่ามันจะเป็นเหมือนตัว Zipper Bear ติดเชื้อนะครับตรงนี้ครับก็จะมีให้ตีทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะครับทั้ง map นี้นะอ่าก็ให้เราเนี่ยมาทำการตีนะครับเจ้าตัว Zipper Bear ตัวนี้นะครับแต่ละตัวมันก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเก็บของนะครับจะเป็นพวกตุ๊กตาโปลิ่งจดหมายนะครับ Little Doctor Painting พวกเนี้ยครับอ่าก็เก็บให้ครบอย่างละสิบชิ้นตามภาพที่ผมจะขึ้นให้ดูเลยครับ หลังจากเก็บครบทั้ง map แล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ตัวของเมลิซ่าด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการส่งเหมือนเดิมเลยครับผมนี่ส่งของอย่างละสิบชิ้นง่ายๆครับส่งไปเลยครับส่งทุกชิ้นครับอย่างละสิบอย่างละสิบนะฮะวิธีการตีจริงๆก็ไม่ยากนะถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกมานั่งเฝ้าก็สามารถ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ได้นะอ่ามันก็จะสามารถเก็บพวกนี้ได้เลยนะครับผมอ่าเนี่ยเราก็มาส่งปั๊บส่งปั๊บส่งครบทุกอันเสร็จปุ๊บนะฮะจะมี quest ขึ้นมาต่อที่ เอ็น พี ซี คนเดิมเลยนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยตอบคำถามเขาแล้วก็ทำ quest เขานี่แค่นี้ครับเราก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะมันจะเสร็จ Campus Gift ชั้นหนึ่งแล้วก็ไอตัวหุ่นกระบอกตัวเนี้ยมันจะอยู่ชั้นสองก็จะเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับอ่าแล้วมันจะมี quest ตัวนี้ครับ Gift Master นะครับจริงๆอันนี้ของผมเนี่ยก็เสร็จแล้วก็รับได้เลยแต่ว่ามันจะมี quest ตัว Kiss of the Summon ครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูครับซึ่งเจ้า quest Kiss of the Summon นะครับตัวผมเนี่ยทำเสร็จไปแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Toy Factory ชั้นสองนะครับด้านขวาเนี่ยจะมีตัว Puppeteer ยืนอยู่แบบนี้เห็นไหมครับที่เป็นตัวพระเนี่ยยืนอยู่นะครับเวลาเราตีพวกนี้ทั้งหมดครบนะครับมันจะเป็นการปลุกบอสพิเศษขึ้นมานะอ่าเนี่ยเดี๋ยวเราตีให้ดูนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเนี่ยมันจะปลุกบอสพิเศษขึ้นมาครับมันจะเป็นตัวชีเป็ดแบบนี้ครับอ่าซึ่งชีเป็ดแบบนี้ครับมันจะมีชีเป็ดทั้งหมดสามชนิดด้วยกันซึ่งแต่ละชนิดจะมีการเปลี่ยนทุกสัปดาห์ในวันจันทร์ตอนตีห้านั่นเองให้เราทำการตีชีเป็ดตัวนี้นะครับพอเราตีชีเป็ดครบทั้งสามสัปดาห์นะครับเราจะได้ตัวของกระจก Bronze Mirror นะครับได้ตัว Ghost Skin Quiver นะครับแล้วก็ตัวของ Frozen Rose นะครับสามชิ้นนี้นะครับก็คือง่ายๆเลยต้องตีสามสัปดาห์ครับอ่าพอตีสามสัปดาห์เสร็จปุ๊บจะมี quest ที่สี่โผล่ขึ้นมาให้เราทำนั่นเองนะครับถ้าเราเก็บครบแบบนี้แล้วนะครับอ่ามันก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น quest แบบที่เมื่อกี้ผมให้ดูนั่นเองนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะมารับตัว Gift Master ตรงนี้ได้เลยนะครับปุ๊บเห็นไหมครับเราก็จะได้ตัวของ Apple นั่นเองนะครับผมอ่าเราจะได้ Apple ตัวนี้มานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่มความเสียหายระยะไกล สามเปอร์เซ็นต์ เด็กสามนะครับแต่แน่นอนครับของดีอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับปลดล็อกได้เลือดหกสิบแล้วก็ฝากในคู่มือได้ MATK อีกหกหน่วยนั่นเองนะครับอ่านี่ครับแค่นี้ก็ฝากสมุดได้ไปเลยตึงๆครับแล้วพอเราทำเสร็จทั้งหมดนะครับเราก็จะปลดของ Ginger Bread ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้จะได้ Max เอช พี สิบสอง ด้วยนะครับ ไม่ใช่ Base เอช พี นะ เป็น Max เอช พี เลย สิบสอง นะ ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ quest ทั้งตัวของ Gingerbread แล้วก็ Toy Factory นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถมาทำกันได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถได้รับตัว Apple Crystal สวยๆ มาประดับบนหัวแบบนี้ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมมาตีน้องชีเป็ดให้ครบ สาม สัปดาห์นะครับ จะได้ไม่พลาดของรางวัลแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาพวก quest ลับต่างๆอยู่นะครับ ถ้าชื่นชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok M Classic ต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ